เดี๋ยวก่อนทุกท่านอย่าเพิ่งกดออกคลิปนี้นะแล้วก็อย่าเพิ่งกด skip ด้วยช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด sub เป็นคนละทีได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยเพื่อให้คนได้รู้จัก channel นี้ของผมแล้วก็รู้จักคลิปนี้ของผมด้วยนะอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่ช่วยกันนะนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดก็ถือว่าขอร้องแล้วนะช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยนะ ถือว่าเป็นคำขอร้องจากตัวผมแล้วกันนะโอเคเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย ให้ท่านด้วยอยู่ผม Samegi navin ในเกม Honkai Impact เช่นเคยอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch หกจุดเก้า แล้วอ่ะ ก็ อีกเช่นเคยก็ได้มีการอัปเดตตัวละครแล้วก็กิจกรรมเข้ามาใหม่ของ patch นี้นะอ่ะก็อย่างที่เห็นนะตอนนี้เลยก็จะเป็นทางฝั่งของน้อง Sirin นะนะอ่ะก็จะเป็น Sirin จาก multiverse อื่นนะนะอ่ะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวจะมาทางฝั่งของทางด้านกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าซึ่งกิจกรรมแรกก็จะมีชื่อว่าหลังหลับตาจันทราสีเลือด ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องทางฝั่งของตัวน้องเทลินะนะก็จะเป็นทางฝั่งของน้องเทลิเอ่อร่างแวมไพร์นะก็ รู้สึกว่าทางฝั่งของตัวกัปตันเนี่ยจะมา มีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับจักรวาลอะไรจักรวาลนี้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องอะไรอ่ะสำหรับตัวหลักของรางวัลก็จะมีเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ อ่ะก็จะมีทางฝั่งของกิจสกินกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ ส่วนสำหรับ gameplay เนี่ยก็ได้ทำการมีการทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในระดับหนึ่งก็ไม่ได้แย่ อ่ะหน้าตา gameplay ของกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นตัวจิบินะอ่ะ ซึ่งเขาพยายามทำออกมาให้เป็น Open World ซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้แย่ อ่ะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็นะก็แบบที่ผมบอกเขาพยายามทำให้เป็น Open World ก็มีอยู่ประมาณห้า map ก็ map หนึ่งก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะนะ อ่ะถ้าเรามองจาก map เผินๆเนี่ยเอ้ยมันดูอาจจะเล็กมันก็แค่เล็กนิดนึงเองคุณ ถึงมันจะเล็กตัวเราเป็นชิบีนะเราเดินได้ทีละช่องนะท่านผู้ชมเราไม่ได้สามารถเดินได้รวดเดียวนะ เอาจริงมันก็เดินได้รวดรวดเดียวแต่เราแบบ <laughs> มันเดินทีละช่องอะ แต่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชม สุดท้ายตัวเกมเขาก็ได้ทำเสาว้าออกมาให้เราได้ใช้กันอยู่ดีนะอ่ะเหมือนเกมเกนชินแหละอ่ะ ใน map ก็จะมี puzzle ให้เราได้ทำกันนะนะก็จะมีทางฝั่งพวกพวก puzzle แล้วก็เนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่องเสริมนะแล้วก็ mission พวกกวนกวนนิดนึง <laughs> จะจะเชิญกวนกวนนิดนึงก็ไม่ก็ก็นับแหละ อ่ะอันว่าสำหรับ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะสำหรับตัวกิจกรรมนี้ ส่วนต่อมาอีกหนึ่งระบบที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือระบบความทรงจำเว้ยท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งระบบเลยที่เราจะให้จะให้เราเนี่ยได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับพวกตัวละครนะว่า แต่ละตัวละครจาก multiverse อื่นเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับเรายังไงกันแน่นะ แล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอีกตัวละครยังไงกันแน่ ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเราอ้างอิงจากกิจกรรม patch ที่แล้วเนี่ยก็คือ หกจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับน้อง Sirin ใช่ไหมอ่ะเขาก็จะบอกมาหมดเลยว่าตัวละครใน จักรวาลที่แล้วเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นยังไงกันแน่ อ่ะก็มีเป็นประมาณนี้สำหรับความสัมพันธ์นะ ถ้าใครอยากอ่านก็กด stop คลิปดูกันเอาเองแล้วกันนะ ถึงตัวผมอาจจะบังด้านซ้ายไปมากก็ <laughs> ไม่มากก็น้อย อ่ะก็ขออภัยด้วย อ่ะถ้าอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องทางฝั่งของกิจกรรมนี้เป็นไงก็โหลดเกมมาเล่นกันเอาเองก็แล้วกันนะนะ อ่ะ สำหรับตัวเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่พอสมควรถึงผมก็จะไม่ได้อ่านก็เถอะ <laughs> อาจจะจากที่เห็น cutscene หรือกดดูอ่านมันผ่านมาก็น่าจะเข้มข้นอยู่พอสมควร เอาว่าเป็นประมาณนี้สำหรับตัวกิจกรรม อ่ะสำหรับกิจกรรมต่อมานี่ก็จะเป็นกิจกรรมของงาน ที จี เอส นะนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ากิจกรรมนี้มันทำอะไรให้ทำอะไรกันแน่นะ ก็เราต้องรอดูกันอีกต่อไปว่าเขาให้ทำอะไรกันแน่นะ อ่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม collab รู้สึกว่าจะไป collab กับอนิเมะ มั้ง เออ น่าใช่ไป collab อนิเมะ ซึ่งอนิเมะนี้ผมก็ไม่ได้ดูด้วย <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> บ้านนอกกันนะ ไม่ จะพูดว่าตัวเองไม่ได้ดูอนิเมะก็ไม่น่าจะใช่ ก็ ก็ดูแหละ แต่ผมไม่รู้จักอ่ะ <laughs> เอาว่า ให้เรามานั่งกา เอ็ก โอ แหละ เออ ประมาณนี้ เอาจริงอ่ะ สำหรับ เอ่อ กิจกรรม collab เนี่ย มันก็ไม่ได้จบที่ collab ธรรมดาธรรมดาเฉยๆหรอก ซึ่งมันจะมีมากกว่านี้ไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันนะ อ่ะสำหรับต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของแพ็คเติมเงินของตัวโมเบียสนะ อ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอก ซึ่ง ในกล่องก็จะมีให้เลือกอยู่สองตัวละคร ก็จะมีทางฝั่งของโมเบียส แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของโบเนียในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับแพ็คเติมเงิน <laughs> ไม่น่ามีอะไรมากหรอก อ่ะสำหรับ Time Capsule เขาก็ได้เอาของกิจกรรมเก่าๆ เอามายัดใส่ Time Capsule แล้ว รวมถึงกิจไม่ใช่กิจกรรมดิ รวมถึง skin ที่เคยผ่าน <laughs> ผ่านเคยแบบผ่านมาแล้วก็เอากลับมา rerun ใหม่ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับ Time Capsule ไม่น่ามีอะไรมาก อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะก็ patch นี้ก็ได้มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่ ก็เป็นน้อง Sirin แล้วก็อาวุธใหม่ของเขา ซึ่งชุดสูท costume ของน้องเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Miracle Magical Girl ชื่อมันอ่ะนะ เออ ก็นั่นแหละ ถ้าเราอิงจาก เอ่อ จักรวาลที่แล้วน้องเขาเป็นนักเวทมนต์ สาวน้อยเวทมนต์อ่ะ เออ เอาง่าย อ่ะก็อย่างที่ผมบอกก็เอ่ออีกิจกรรม collab กับอนิเมะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้หรอกท่านผู้ชมมันไป collab กับตัวละครสองตัวก็คือทางฝั่งของน้องไอจังแล้วก็ทางฝั่งของน้อง เคียน่าร่าง Aster of Flame นะ อ่ะก็จะเป็นทาง ฝั่งของสอง skin นี้แหละก็ เอ่อส่วนตัวจริงผมชอบ skin ของน้องไอจังอะนะมันดูค่อนข้างที่จะเท่ กับกันเนี่ย skin ของเคียน่าเนี่ย เน้นเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะว่าชอบ skin ไหนกันมากกว่ากันนะนะอ่ะแต่ส่วนตัวผมชอบน้องไอจังนะ ดีไซน์มันสวยดี อ่ะก็เป็นประมาณนี้เอาจริง patch นี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตเนื้อเรื่องหลักเข้ามาใหม่ด้วยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มานะอีกเร็วๆในเร็วๆนี้เนี่ยเราก็ก็อาจจะได้เล่นกิจกรรมหลักและ หวังว่าในอีกเร็วๆนี้นะผมก็ <laughs> ยังไม่รู้วันที่จะมาจริงๆหรอก เอาว่า patch นี้เนี่ยในเรื่องหลักได้มีการอัปเดตแน่ๆอ่ะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมใน patch นี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ทางฝั่งของเจ้า skin กันก่อนแล้วกันนะถ้าใครจะอยากดูทางฝั่งของ gameplay น้อง Sirin เนี่ยก็สามารถ skip ไปได้เลยผมก็ไม่ได้ว่ากัน อ่ะก็เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ทางฝั่งของเจ้า skin กันก่อนแล้วกันนะโอเคไปดูเลย โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในห้อง test อ่ะก็จะมี cutscene สวยๆให้เราได้ดูกันไปนะอ่ะก็ โอเคมา โอ้ยมาถึงก็มืดเลย ซึ่งตัวเคียน่าร่างนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้คิดจะปั้นตัวละครตัวนี้
決戦の時は来た。
ถ้าเล่นยังไงไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยกันนะ เน้นดู gameplay กับเอฟเฟกต์แล้วกันนะอ่า ถ้าเล่นไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> อ่าเอฟเฟกต์ก็จะมีเป็นประมาณเนี่ยโคตรไฟนีออนอ่ะ <laughs> อ่าส่วนสำหรับตัว ulti ก็เป็นประมาณนี้
この列から全てを断ち切る。
อ่ะก็ ค่อนข้างไฟนีออนเลยถ้าใครชอบเคียน่าเนี่ยก็
決戦の時は来た。
สำหรับ skin นี้สามารถคุ้มค่ามันก็คุ้มค่าที่คุณเสียตังค์ไปเอฟเฟกต์ก็สวยดี
前進。
แต่สำหรับ skin โดยรวมแล้วผมว่ามันสวยไหมผมว่าผมสำหรับผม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 เฉยๆนะไม่ได้ว้าวมาก
火炎。
แต่เอฟเฟกต์เนี่ยผมว้าวจริง เอฟเฟกต์นี่มันสวยจริงท่านผู้ชม ต้องยอมรับไว้ว่าว่าตัวเอฟเฟกต์เนี่ยเขา <laughs> พยายามทำให้ดูไฟเหมือนไฟนีออนนะผมไม่รู้หรอกว่าในอนิเมะนี่มัน เขาจะไปอ้างอิงตัวละครตัวไหนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูด้วยอนิเมะเรื่องนี้นะอ่ะ ก็หน้าตา skin ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็ไม่แย่นะ โดยรวมอะเอฟเฟกต์ผมผมชอบนะ แต่แต่แต่ skin นางมันดูจืดๆไปหน่อยอะมันเฉยๆอะ อ่ะแต่ก็เข้าใจแหละอาจจะไปอ้างอิงกับตัวละครตัวไหนสักตัวในอนิเมะก็ได้อ่ะเอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของน้องไอจังเลยดีกว่า มาตอนนี้เราก็ มากันในห้อง test น้องไอจังแล้วก็เหมือนเคยมี cutscene สวยๆงามๆให้เราได้ดู มา ซึ่งเอฟเฟกก็นั่นแหละนะ ขึ้นชื่อว่าเป็น skin collab เอฟเฟกไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว หรือ skin ห้าดาวไงก็ต้องเปลี่ยนนะ
エイマーシステムパワー最大。点火。
เอฟเฟกก็โอเคสำหรับผมอะเอฟเฟกเอฟเฟกไอจังก็โอเค แต่ผมชอบ ชอบ skin skin design อะ skin design ค่อนข้างโอเค ผมชอบเลย โอเค ก็ ไม่น่ามีอะไรมากแล้วมั้งสำหรับตัวน้องไอจัง โดยรวมแล้ว skin นาง ดีไซน์ออกมาสวยสวยดี ที่ผมชอบก็น่าจะเป็นตัวทางฝั่งของเสื้อน้องแหละ ที่มัน เอ่ออ่าเดี๋ยวผมให้ดูกันนะว่าทำไมถึงผมชอบนะ ไอ้ที่ผมชอบก็น่าจะเป็นเสื้อเสื้อนางอะเสื้อนางมันเท่มากเลย มันดูรกๆอะ <laughs> มันเป็นรกที่เท่อะมันไม่ได้รกแบบเลอะเทอะ ก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์ทางฝั่งของน้อง Sirin แล้วแล้วก็ gameplay น้องกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันนะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่า
魔法少女シーリン
มาตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง
出発。
test ของน้อง Sirin แล้ว เอ่อ ซึ่งตัวน้องเนี่ยหลักๆเขาก็จะเล่นเป็น เอ่อ เน้นชาร์จช่วย <laughs> เน้นชาร์จโจมตีซะเป็นส่วนใหญ่นะ อ่ะ เดี๋ยวโจมตีปกติก็เป็นประมาณนี้ แล้วเพลง background นี่มันเล้ามากเลย <laughs> อ่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราตีครบตี มันก็จะมีการเก็บ stack อยู่ตรงหลอดเลือดนะ ซึ่งไอ้ stack เนี่ย มันจะเป็น stack สำหรับการชาร์จโจมตีไว้ท่านผู้ชม ก็ยังมีเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ ก็ โอเคไม่ได้แย่ ซึ่ง
もっと早くした方がいい？
ตัวสำหรับการชาร์จโจมตีของน้องก็จะมีการ
ねえ、
pattern ที่มัน advance ได้มากกว่านี้อีกนะ
あっちに行ってみよう。
โอเค เดี๋ยวเราไปทางฝั่ง ของห้องต่อไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง test ของตัวทันเวทแล้วก็ ulti ละ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปเลยคือตัวน้อง Sirin เนี่ยจะเป็นอาวุธประเภทกงจักรนะท่านผู้ชม เอออาวุธเขาเป็นอาวุธประเภทกงจักร
直ちに該当アプリを終了せよ。
ก็ค่อนข้างแปลกแต่ก็โอเค
はあ？
อะไรก็ได้ อ่าเมื่อกี้ก็เป็น Quick Time Event นะของน้องเขา
魔法少女の時間が始まる。
อ่านี่ก็จะเป็น ulti ละ ซึ่ง ulti ก็
これで逃げ場はないよね。
ค่อนข้างดูดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม feeling เหมือนตัวทางฝั่งของเซนตี้อ่ะ ulti จะเป็นประมาณนี้แหละ
もっと早くした方がいい？
ก็ดูดีในระดับหนึ่ง
<laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป test ทางฝั่งของห้องต่อไปกันเลยดีกว่า
シーリン、
โอเค ตอนนี้แล้วก็อยู่ในห้อง
出発。
test ทางฝั่งของ skill หลบแล้วก็ skill วุ้นละ อ่ะซึ่ง skill หลบก็จะมีเป็นประมาณนี้ อ่าแล้วก็สามารถเคาน์เตอร์กลับได้ด้วยตอนใช้ skill หลบนะ สำหรับ skill วุ้นต่อมาเนี่ย เราจะสามารถใช้ให้มัน advance ได้มากกว่าเดิมไหมท่านผู้ชม
ねえ、あっちに行ってみよう。
ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย
ここに集まって。
อ่าซึ่ง skill วุ้นน้องก็จะสามารถกดได้สองครั้งนะ อ่า อันนี้แหละที่ผมจะพูดนะก็คือตัว skill แล้วอาวุธของน้องแล้วก็การโจมตีปกติของน้องเนี่ย
出発するよ。行き先は私が決める。
สามารถเล่น combo กันได้ ก็ advance อยู่ในระดับหนึ่งเลย
ちょっと逃げないでよ。
อ่า มันจะ advance ได้มากกว่านี้ไว้ท่านผู้ชม ก็คือการกดค้าง แล้วก็กดปุ่มวุฒ อ่า
逃げられないよ。
คือมันเป็นการเล่นที่ค่อนข้าง no brain ได้เลยเว้ยท่านผู้ชม ถอดสมองเล่นได้เลยเอาจริงอ่ะตัวน้อง
出発するよ。行き先は私が決める。
มา เวค่อนข้างเป็น ดี พี เอส อยู่ในระดับหนึ่งอะนะ อ่าเดี๋ยวผมลอง combo ใหม่ก็แล้วกัน อ่า
ちゃんと見てて。
ตัวน้องค่อนข้างเล่น no brain ได้ได้อยู่ในระดับ
魔法少女の時間が始まるよ。
ในระดับหนึ่งเลย
ちょっと逃げないでよ。
อ่ะก็เป็นประมาณนี้ แล้วเราไปห้อง test ทีมกันเลยดีกว่า โอเค
魔法少女シーリン、
มาตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง
出発。
test สุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของการ test ทีม ซึ่งการจัดทีมเนี่ยก็จะเอาน้องยืนเป็น main แล้วก็ตามด้วยทีมที่เหลือเลย อ่ะ ก็
魔法少女の時間が始まるよ。
ผมจะให้ตัวเกมเขาเป็นคน test แล้วกันนะ
方向搭載武装。ファイヤー。
ก็ชง combo แบบมาตรฐาน
コアポレーションモデル。ベストタイミングで。
บอเนียเลย ก็บอเนียมาชง
先生。
กด skill เสร็จปุ๊บ ก็ตามด้วยของน้องไอจังกลางวง
エーマーシステムパワー最大。点火。
พอกลางวงเสร็จก็เปลี่ยนด้วยบอเนียมากด
方向武装再構築。
ulti นะ
手動操縦開始。コンリチャージ。
ก็มาตรฐานเลย
ツー、ファイヤー。
เหมือนการชงทีมทั่วไปแหละ ไม่น่ามีอะไรมากหรอก แล้วก็น้อง Sirin มาเล่น อืม ก็เล่นตาม สัญชาตญาณ <laughs> มันมันมันเล่นง่ายมากเลยท่านผู้ชมจริงไม่ต้องคิดอะไรมากสำหรับตัวน้อง
ちゃんと見てて。
Sirin นะ แล้วก็น้องเป็นธาตุไฟด้วยนะ
逃げられないよ。
เป็น ดี พี เอส ธาตุไฟได้
動かないでよ、バカ。
อืม ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ gameplay มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ
魔法少女の時間が始まるよ。
อ่ะเอาว่าเป็นประมาณนี้ อ่ะ ก็โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งเลยก็แล้วกันนะ
出発するよ。行き先は
อ่ะ เมื่อกี้ห้อง
私が決める。
test มันก็หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งอย่างแล้วกันที่ผมยังไม่ได้พาไปให้ดูกันนะ โอเค เราไปดูเลยดีกว่า โอเค ก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมที่ยังไม่ได้ให้ไปแบบท่านผู้ชมได้ดูเลยก็คือ น้อง Sirin เนี่ยสามารถแลกได้เลย อ่ะ ซึ่งจะสามารถแลกได้ผ่านทางไอ้เจ้าร้าน อ่ะ ร้านนี้เลย ก็รางวัลสงครามนะ ก็สามารถแลกได้เลย ก็ผมก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็สามารถแลกได้เลยนะตอนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าถ้าผ่านหลังจากแพทช์นี้ไปมันจะยังแลกได้อยู่หรือเปล่า ก็เนี่ยเขาก็มีเวลาบอกนะ จะเอาออกในวันไหน เอ้ย เอาออกในปีหกเจ็ดเลยเหรอ เอ้ย ถือว่านานอยู่นะ เวลาที่เขาให้เอาออกเนี่ย ปีหกเจ็ดเลยนะ ก็ ก็ ก็อยู่ค่อนข้างนานอยู่นะ กว่า กว่าจะเอาน้องออกเนี่ย อ่ะ แล้วก็มีเศษของตัวน้องด้วย ก็สามารถมากดเศษที่นี่ได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมจะบอก แล้วก็มีทางฝั่งของตู้กาชาด้วย ก็จะเป็นทางฝั่งของสติ๊กมาของน้อง Sirin แล้วก็อาวุธของเขานะ อ่า ซึ่ง อ่า ตัวน้อง Sirin ก็สามารถกดได้ผ่านทางตู้กาชา แล้วก็จะมีทางฝั่งของอาวุธ อาวุธตัวน้องก็อยู่ อยู่เนี่ยแหละ เออ มีอาวุธแล้วก็พร้อมสติ๊กมา อ่ะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับแพชนี้นะ อ่ะ ก็น่าจะครบแล้วสำหรับแพชนี้ ก็ เอ่อ โดยรวมแล้วเนี่ยกิจกรรมของแพชนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ไฮไลท์จริงๆก็น่าจะเป็นทางฝั่งของในเรื่อง ในเรื่องหลักที่กำลังจะมาในอีกเร็วๆนี้ แล้วก็ในเรื่องทางฝั่งของกิจกรรม ในเรื่องกิจกรรมอันนี้น่า น่า น่า น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกด้วยว่าในอนาคตที่เราจะได้เล่นเนี่ย <laughs> มันอาจจะมีในเรื่องอะไรที่มันบึ้งตึงหรือเข้มข้นมากกว่านี้ก็ได้นะ อ่ะ เอาว่าสำหรับแพชนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้กับช anel นี้แล้วก็ตัวผมด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า See ya.